สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านด้วยนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์แนตตี้จี้จุดดวงเช่นเคยนะ ในรอบนี้ก็จะเข้าสู่การพยากรณ์ดวงชะตา ระหว่างวันที่หนึ่งจนถึงวันที่สิบห้าพฤษภาคมของชาวลัคนาราศีพิจิก หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่สิบหกพฤศจิกายนจนถึงวันที่สิบห้าธันวาคมแต่หากท่านผูกดวงวางลัคนาตามระบบโหราศาสตร์ไทยแล้วได้ลัคนาสถิตราศีพิจิก คำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้นะ จะมีความชัดเจนและเป็นประโยชน์กับท่านมากยิ่งขึ้นด้วย ในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวพระอังคารนะคะ ยังคงโคจรอยู่ในภพมรณะเป็นจุดอับต่อดวงชะตาของท่าน ทำให้ท่านเองจะรู้สึกเหมือนหมดกำลังใจ ต้องการกำลังใจ รู้สึกเหงาเหงาวิตกกังวลใจง่าย บางท่านก็จะมีปัญหาทางด้านสุขภาพเกิดขึ้น โดยเฉพาะช่วงนี้ ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านต้องระมัดระวัง ภัยทางอากาศ โรคติดต่อ ฝุ่นโควิด จะประมาทไม่ได้ บางท่านก็จะมีการเดินทางโยกย้าย เปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงานเกิดขึ้น หรือได้ที่ทำงานไกลๆ หรือไม่ก็ต้องเดินทางไกลเดินทางบ่อยขึ้น ช่วงนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิก จะรู้สึกว่าตนเองนะเป็นคนเครียดง่าย บวกกับดาวพระมฤตยูก็โคจร เล็งมาปะทะจุดเกิดของท่านด้วย ทำให้ท่านจะมีสภาวะหงุดหงิดง่าย หุนหันพลันแล่นง่ายแต่ในด้านดีกับส่งผลดีนะคะ กับท่านที่ยุ่งเกี่ยว หรือทำงานกับพวกเทคโนโลยีสมัยใหม่ สื่อออนไลน์ การมีความคิดมีไอเดียล้ำสมัยไม่เหมือนใคร และยิ่งท่านใดทำงานทางด้านต่างประเทศ เดินทางไปต่างประเทศ การแก้ไขปัญหา การรักษาเช่นหมอพยาบาล การขายประกันต่างๆเหล่านี้ ชีวิตของท่านอาจจะไม่ค่อยเจอเรื่องร้ายมากนักนะคะในช่วงนี้แต่ก็อย่าประมาทแล้วกัน เพราะการที่ดาวประจำตัวของท่านอยู่ในภพมรณะแบบนี้ ความเสียหายที่เกิดขึ้นอาจจะมาจากความวู่วาม ประมาท หุนหันพลันแล่นของท่าน และช่วงนี้เป็นไปได้อย่าไปสร้างปัญหา อย่าไปสร้างศัตรูหรืออย่าไปสร้างหนี้สินโดยไม่จำเป็นด้วยเพราะหากเกิดขึ้นแล้วจะเป็นปัญหาบานปลายเรื้อรังไม่จบสิ้นดีไม่ดีปัญหาเก่าๆอาจจะกลับมาให้ท่านต้องเผชิญหน้ากับมันด้วยนะคะและดาวพระพุธเองก็โคจรร่วมกับดาวพระราหูในมุมอริแบบนี้ท่านเองต้องระวังเรื่องคำพูดคำจาอย่าปากไวบางท่านก็มีปัญหาจุกจิกจากเรื่องภายในครอบครัวกับคนที่รู้จักคุ้นเคยญาติผู้ใหญ่หรือผู้ใหญ่ที่ท่านเคารพนับถือเนี่ยมาสร้างความอึดอัดใจหรือมีปัญหาเกิดขึ้นรวมถึงผู้ใหญ่ในสายงานของท่านด้วยในวันที่สองนะคะพฤษภาคมดาวพระพุธจะโคจรถอยหลังเข้าสู่ภพปุตตะโดยโคจรได้ตำแหน่งประและนิดด้วยตามมาด้วยวันที่สี่นะคะพฤษภาคมดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าภพมรณะได้ตำแหน่งราชาโชคร่วมกับดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวประจำตัวของท่านได้คู่มิตรทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกอาจได้เจอสังคมเจอเพื่อนฝูงเจอคนรู้ใจมาจากการเดินทางหรือไม่ก็อาจจะเป็นการเดินทางร่วมกันกับเพื่อนฝูงหรือคนรู้ใจหรือเพื่อนเก่าๆจะกลับมาก็ได้แต่ก็จะประมาทไม่ได้เพราะอาจจะเกิดการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือเกิดอุบัติเหตุจากการเดินทางร่วมกันเกิดขึ้นก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกอย่าได้ประมาทนะคะและระยะนี้เองท่านจะโมโหร้ายเจ้าอารมณ์ต้องควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ดีระวังจะมีการปะทะกับเพื่อนหรือคนรู้ใจเกิดขึ้นด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆนี่แหละท่านเองควรหาโอกาสนะคะไปทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์บ่อยๆหรือบริจาคเลือดนะถ้ามีคนรักคู่ครองก็ควรจะทำร่วมกันจะช่วยลดพลังงานทางด้านไม่ดีลงไปได้บ้างทางด้านการเงินในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้ดาวการเงินของชาวลัคนาราศีพิจิกคือดาวพระพฤหัสบดีนะคะได้โคจรอยู่ในภพอริโดยได้ตำแหน่งราชาโชคร่วมกับดาวพระราหูซึ่งได้ตำแหน่งเทวีโชคทำให้แม้ว่าช่วงนี้ท่านเองจะหาเงินได้ง่ายก็จริงยังคงมีรายได้เข้ามาก็จริงอยู่แต่ดูแล้วเหมือนจะไม่พอกับรายจ่ายด้วยโดยเฉพาะภาระค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องหนี้สินผูกพันค่าใช้จ่ายกับเรื่องภายในครอบครัวค่าใช้จ่ายกับยวดยานพาหนะที่อยู่อาศัยอาจจะเกิดปัญหาต้องซ่อมต้องบำรุงรักษาก็ได้บางท่านก็มีค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องบุตรหลานบริวารค่าใช้จ่ายกับบ้านรถต้องเสียต้องซ่อมอย่างที่อาจารย์บอกนะคะยิ่งท่านใดมีลูกหนี้ในช่วงนี้ ระวังลูกหนี้หนีหน้าเชิดเงินท่านไปด้วยนะคะตกเป็นหนี้แทนคนอื่นไปก็มีหรือมีค่าใช้จ่ายไปกับเรื่องของสุขภาพบางท่านก็ได้เงินไม่ครบตามกำหนดด้วยเช่นกำหนดว่าจะได้เท่านี้แต่โดนลดโดนทอนโดนหักไปด้วยนะคะในช่วงนี้จะมีเกิดขึ้นเรียกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องรัดกุมในเรื่องรายจ่ายให้มากๆด้วยในวันที่หกพฤษภาคมดาวพระพุธจะโคจรกลับมาร่วมด้วยนะคะกับดาวพระพฤหัสบดีและดาวพระราหูและดาวพระอาทิตย์ทำให้ช่วงนี้ต้องระวังในเรื่องของการถูกหลอกถูกโกงซื้อของซื้อของมีค่าอะไรระวังมีของตำหนิไม่ตรงปกและยังไม่ใช่จังหวะที่จะลงทุนด้วยประการทั้งปวงด้วยในวันที่สิบพฤษภาคมดาวพระอังคารคือดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกจะโคจรหลบมุมมรณะเข้าสู่ภพสุภะโดยได้ตำแหน่งนิจนะคะภพสุภะเป็นภพที่ดีงามเป็นภพของความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองทำให้ช่วงนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านจะพอหายใจคล่องคอบ้างทั้งสภาวะจิตสภาวะใจและเรื่องรายได้การเงินแต่ก็ยังคงต้องหมุนเงินอยู่นะมือระวิงเลยนะได้มาก็หมดไปได้มาจากตรงนี้มาตกตรงนั้นทางด้านท่านที่มีเงินเดือนประจำเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหามากแต่ท่านที่เป็นเจ้าของกิจการหรือทำอาชีพส่วนตัวเนี่ยต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีๆด้วยทางด้านการงานในช่วงครึ่งเดือนแรกนี้เลยนะดาวการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นคือดาวพระอาทิตย์นั่นเองยังโคจรอยู่ในมุมอริร่วมกับดาวพระพุธร่วมกับดาวพระพฤหัสได้คู่มิตรและดาวพระราหูโดยดาวการงานของท่านได้ตำแหน่งมหาอุดอยู่นะคะทำให้เรื่องของการงานนั้นท่านจะได้ทำงานใหญ่งานที่มีความสำคัญมีความโดดเด่นทำให้ท่านมีชื่อเสียงด้วยแต่ก็ต้องบุกต้องลุยต้องเหนื่อยต้องฝ่าฟันนิดนึงหรือเจอบททดสอบเข้ามาอาจจะเป็นงานที่ต้องใช้ไหวพริบชิงดีชิงเด่นใช้ความสามารถเฉพาะตัวเฉพาะทางพลิกแพลงหน่อยถึงแม้จะมีความก้าวหน้าในเรื่องของการงานแต่ก็ไม่วายมักจะเจอคนคิดขัดแข้งขัดขาท่านทำให้อาจเกิดการขัดแย้งกันกับคนในวงงานของท่านหรืออาจจะนำเรื่องไม่ดีท่านไปฟ้องเจ้านายก็ได้นะคะหรืออาจจะมีการขัดแย้งกับผู้ใหญ่ในช่วงนี้ระยะนี้ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกต้องใจนิ่งๆพยายามรักษาเครดิตของตัวเองให้ดีเรื่องใดที่รับปากแล้วต้องทำให้ได้ถ้ารับปากแล้วทำไม่ได้อย่ารับปากเด็ดขาดเพราะช่วงนี้ท่านจะเสียเครดิตค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องรักษาเครดิตตัวเองให้ดีแล้วก็ทำคะแนนตัวเองให้ดีนะคะอย่าให้เสียชื่อนะวันหากท่านใดนะคะที่ทำหน้าที่ตัวเองได้ดีนะคะทำได้ถูกต้องปัญหาที่เข้ามาในช่วงนี้ จะทำอะไรท่านไม่ได้ แม้ศัตรูจะเกิดขึ้นก็ทำอะไรท่านไม่ได้ ท่านที่ทำงานทางด้านเอกสารต้องรัดกุมให้มาก ต้องละเอียดรอบคอบ มีการตรวจสอบ มีการรีเช็คทุกครั้ง การติดต่อสื่อสารระวังเกิดการเข้าใจผิด หรือมีการแปลคำสั่งผิด แปลความหมายผิดนะคะ ช่วงนี้บริวารยังให้การช่วยเหลือท่านได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นท่านที่เป็นเจ้าของกิจการที่มีบริวารลูกน้องลูกจ้างเนี่ย งานสำคัญสำคัญท่านควรที่จะทำเองจะดีกว่านะคะ หรือถ้าบริวารทำเนี่ย ท่านก็ควรที่จะรีเช็คอีกรอบหนึ่งนะ และดีไม่ดีบริวารในช่วงนี้จะมาสร้างความเดือดร้อนให้กับท่านด้วย ส่วนท่านใดที่ว่างงานอยู่และจะหางานในช่วงนี้นะ ก็เป็นช่วงที่ดีท่านจะมีการได้งานใหญ่ แต่ว่าอาจจะต้องมีบททดสอบนะคะ มีการสอบสัมภาษณ์ก็ได้ แต่จะได้ทำกับบริษัทองค์กรใหญ่ๆที่มีชื่อเสียงด้วยในช่วงนี้ ทางด้านความรักคนโสดนะ ยังไม่ใช่จังหวะที่จะเริ่มต้นความรักในช่วงนี้ ทางด้านคนที่มีคู่ครองแล้ว ระวังจะขัดแย้งกันด้วยเรื่องไม่เป็นเรื่อง และให้ระวังเรื่องสุขภาพของท่านและคู่ครองด้วย หรือไม่ท่านและคู่ครองอาจจะมีการเดินทางร่วมกันเกิดขึ้น ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ฟังไว้เป็นแนวทาง ฟังไว้เอาไปวางแผนชีวิตให้เกิดกำไรเกิดประโยชน์กับตัวท่านมากที่สุด อาจารย์หวังว่าทุกท่านจะได้ประโยชน์จากการที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปที่อาจารย์ได้ทำนี้แน่นอน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะ แล้วก็ขออย่าเป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะ หากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไป ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ